นี่ด้านข้าง เรียกได้ว่า อย่างหนาตาโก้ไม่ใช่ตาช้างแล้วนะ ตาโก้นี่แหละเนี่ยพุงแบบ ใหญ่มาก กางเกงก็ใส่แทบไม่ได้เลย แล้วก็ชีวิตก็ เนี่ยครับ แบกน้ำหนักอย่างนี้มา ระยะใหญ่ ๆ เลยทีเดียว วันนี้ก็จะมา challenge กับ Honey Q The Flowers นะครับ ว่าจะเป็นยังไง ถามกันเข้ามาเยอะนะครับ ว่าโก้ทำอะไรมาถึงดูแบบเปลี่ยนไป ดูเหมือนนั่ง time machine ย้อนเวลาไปเมื่อ สามสิบ ปีที่แล้ว บอกเลยนะครับว่าเคล็ดลับของโก้นี่ก็คือ Honey Q The Flowers ครับ ตัวนี้ต้องบอกว่าขอบคุณรุ่นพี่ที่แนะนำนะครับ เอชุติมาบอกว่าให้ลองทานดู จริง ๆ แล้วเราก็แบบ เป็นคนไม่ได้สันทัดเรื่องประมาณนี้นะครับ แต่ก็อยากจะลองดูว่าเอ๊ะมันจะจริงไหม มันจะทำให้เราแบบหายหิวได้จริงหรือเปล่า ก็ทานง่ายๆเลยนะครับ ก่อนอาหารเช้า เท่านั้นเองประมาณ สิบ นาที แล้วก็ใช้เวลาประมาณร่วม สาม เดือนนะครับ น้ำหนักก็ลงไปก็รู้สึกแปลกใจเหมือนกัน แต่ก็เห็นแล้วแหละว่ามันได้แน่ๆ เพราะว่าประมาณ สอง สัปดาห์เนี่ยถึง หนึ่ง เดือนแรกก็รู้แล้วว่าเฮ้ยน้ำหนักมันลง แต่ต้องบอกก่อนว่าตัวโก้ไม่เป็นคนไม่ออกกำลังกายนะครับ ไม่ได้ออกกำลังกายเพราะอยากจะ challenge ตัวนี้เหมือนกันว่า เขาจะสามารถทำให้ควบคุมระบบความหิวของเราได้จริงหรือไม่ ต้องขอบคุณนะครับ Honey Q The Flowers ครับ ตัวใหม่รุ่นใหม่ รวมไปถึงซื้อกับตัวแทนจำหน่ายนะครับ ที่มีบัตรแล้วก็ไว้ใจได้เท่านั้นนะครับ